สวัสดีค่ะพี่น้องป่องปายนะคะสุผู้สุคนนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะไม่ได้ไลฟ์หรอกนะคะ เพราะว่าเจ๊อยู่นะคะ โอเค วันนี้ฉันจะกินแบบว่า กินข้าวแบบว่าไม่ได้ไลฟ์สดโอเค เดี๋ยวเพื่อนแป๊บนึงขอดึงตูดก่อนแป๊บนึงโอเคเมื่อฉันก็มี อะไรกินนะคะ มีวันนี้ทำน้ำพริกผักนะคะ นี่ค่ะ ผักลวกนะคะ ผักลวก ผักลวก this one boil this one ก็ทูน่าทูน่าเอ่อ chili tuna โอเค แล้วก็มีข้าวนะคะ มีไข่ยังไม่ปอกค่ะ แล้วก็มี โอ้นี่มีหลายอย่าง แล้วก็มีสเต็กก็คือว่าหมูย่างอะไรหมูตอก โอเคเพื่อนๆ คือไม่มีที่แล้วนะคะสำหรับไข่ก็แบบ ไม่น่าจะมีที่สำหรับไข่ โอเคเพื่อนเยอะไปหมด ฉันจะเอาอันนี้วางลงตรงนี้แล้วกัน เราจะมาโปกไข่กันนะคะ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวฉันขอปอกไข่ก่อนแป๊บนึงค่ะค่ะเพื่อนขณะนี้นะคะ ฉันก็จะทำเอ่อน้ำอันนี้ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนก่อนให้ผักมันอยู่ด้านนี้แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวผักจะเขินนะคะ คือมันจะหลายเทคนิดนึงเนาะเพราะว่าเจ๊อยู่ก็จะนั่นแหละตามที่เห็นนะคะเพื่อนโอเคไม่ว่ากันเนาะฉันอยากกินมากเพื่อนๆแล้วก็ คือหิวอะว่างั้นเถอะอยากกินแบบน้ำพริกผักเพื่อนๆดูน้ำพริกผัก boiled veg แล้วก็ทูน่าซอสรู้สึกว่าเตียงนี้มันจะไม่ค่อยดีเนาะมันเป็นแบบหลุมลงไปเลยอะเพื่อนๆเดี๋ยวฉันจะขอนั่นก่อนนะคะจะเป็นหลุมลงไปเลยอะค่ะมันแบบมันไม่มีที่เกาะอะค่ะโอเคฉันไม่ชอบใส่น้ำพริกทูน่านะคะไม่ใช่ลาบปลาลาบปลาไม่ใช่น้ำพริกทูน่าลาบปลาฉันเพราะฉันใส่ข้าวคั่วด้วยอันนี้คือลาบปลาน้ำพริกลาบปลาเนี่ยฉันจะบอกว่าฉันอะใส่เอ่อไม่ทำเปรี้ยวคือว่าฉันชอบเปรี้ยวแบบพูดถึงตรงนี้เรามันจะล้างกาแฟรู้สึกว่าเดี๋ยวฉันจะล้างกาแฟด้วยนะคะรู้สึกว่าไม่ค่อยสะอาดที่ตรวจกระเป๋าค่ะก็มีคนตรวจกระเป๋านะเพื่อนๆโอเคเนาะเดี๋ยวฉันชงกาแฟก่อนแล้วกันนะคะฉันลืมกาแฟ รอน้ำอุ่นนะคะก็อ่าข้าวข้าวหิวแกงกับแกงบ้านคือฉันแบบอยากกินอะ เอาไว้เย็ดจนอันนั้นอะ จนน้ำผึ้งเย็นแล้ว ไข่ต้มไปในหม้อเขาเลย หิวข้าว กินสดๆสลัดเลยตลก เนาะ Lunch and breakfast กินไม่เป็นผู้ดีเลยเวลา แล้วพอจะได้ ฉันคั่วพริกเองนะคะฉันไม่ใช้พริกตำสำเร็จเนาะ โทษนะครับเพื่อนๆนี่คือแบบ มันนี่แบบทำไมโสโครกจังเลยตลก นี่แหละค่ะชีวิตจริงฉันเป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อน ไม่คนที่ซกลกสักลักค่ะ เป็นแบบ ง่ายอ่ะ อ่ะแค่นี้ก็พอแล้วเนาะ เดี๋ยวกินแล้วค่ะเพื่อนๆฉันไม่ได้เรื่องมากอะไรมากมาย แค่กินข้าวแหละ หิวข้าวมาก หิวข้าวสุดๆเลย มีผักชีเด้อผักชีสดเดี๋ยว ตามผักชีเกือบตกแล้ว ผักชีสด this one coriander นะคะ เมื่อก่อนฉันมือแล้วกัน น่ากลัวขนาดนี้ เดี๋ยวคนจะวิ่งหนี <laughs> I said I don't want to use my hand to eat because even I don't use my hand, people run away <laughs> from me. <laughs> um, when I walk sometime. I don't know why. I'm not zombie. Oh. I don't have COVID. กินผักสด อืมแล้วก็ เหมือนอะไรเข้าปาก มันเป็นแบบเกลียบๆอะเนาะ ไม่รู้ว่ามาจากไหนมากับเกลือหรือเปล่า อยากจะไลฟ์นะคะแต่ว่า ไม่สะดวก ลืมกินอันนี้ สเต็ก หมูทอด fried pork. I eat pork. If you don't eat pork, I have to say sorry, okay? But this is I eat. I eat everything, chicken, pork, beef. Buddhism, okay? ก็คือ ฉันนับถือศาสนาพุทธกินทุกอย่าง บางคนร้องหลีกระโดดเหย่งเลย ว่าทำไมสุกินหมู แม่บุญธรรมฉันเป็นอิสลามค่ะแต่ว่าฉันไม่ได้เป็น ฉันเป็นพุทธค่ะโอเค แม่บุญธรรมของลูกชายอ่ะ เป็นอิสลามแต่เรานับถือมันแม่ แต่เราไม่ได้เป็น My step mom is what the one I respect, like my mom. Uh, she is Muslim, but I'm not Muslim. I'm Buddha, Buddhism, not Buddha นะ I'm Buddhism, okay? Can eat everything. หิวข้าวมาก Very hungry today. คือกินได้ทุกอย่างแล้วตอนนี้ ไปมากินได้หมด รู้สึกว่ามันจะเค็มไปนะคะหมู การทอดนาน ขอวางตรงนี้ก่อน เจ๊แกไปตรวจโควิดมา เล่าให้ฟังว่าเจ๊แกไปตรวจโควิดมา แต่ว่าเป็น ไม่ติดนะคะโอเค แต่ว่าหมอให้แกตรวจไง ผลเป็นลบใช่ไหม ฉันยังไม่ได้ไปตรวจผลยังไม่ได้ไปตรวจ ฉันอยากไปตรวจนะ อืม หลงกินมือเก่า traditional เพื่อนๆต้มเล็บเพราะอะไรไม่มีฟันเคี้ยวค่ะ โอเค ไม่ด่ากันเนาะ มันไลฟ์กินเลยมาทำคลิปกินข้าว บางคนก็แบบ ด่า ซื้อผักเครื่องไทยอะไร สิบปอนด์นะ วันนี้ แล้วก็ เอ้ยสิบห้าปอนด์วะ ทั้งหมดแล้วสิบห้าปอนด์แต่มันก็อยู่ได้เป็นสัปดาห์โอเค ได้หลายวัน คืออยากกินจริงๆ เห็นผักปังอยากกินแต่ว่า แต่ว่าเงินไม่เหลือแล้ว ส่งตังค์ให้เพื่อนหมด ก็นั่งข้างนี้จิปาถะ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆลาบปลา แซ่บ ไม่แนะนำให้กินข้าวด้วยมือ โควิด เพราะว่าโควิด Don't eat by hand because COVID ก็ บอกว่า คือไม่กินมือมันไม่อร่อยตก เนี่ยเพื่อนๆดูดู มีแต่เนื้อปลาสดๆอะไรฮะ แซ่บจวดๆเอ้ยไม่ใช่จวดๆเดียวแซ่บละ อืม อร่อยมาก ผักติดคอ ลงไปแล้ว ตะกี้ผักติดคออ้วกเกือบตาย แต่ว่ามันนิ่มแล้วแหละ ผักมันนิ่มแล้ว อืมต้องกินน้ำตามนะ ไม่ลง โอ้ยมันเจอกาแฟแล้ว กินไม่ได้อีก ซื้อเครื่องดื่มมา เพื่อนๆซื้อของอะไรติดฟันจะบอกว่า ดับแป๊บนึง ก้านกระเทียมติดฟันตก ขอกินไข่แล้วกัน เดี๋ยวมันจะแห้ง ตรงนั้นน่ะจะแห้งหรอก ต้องกินไข่นะคะ เพราะว่าอะไรเราไวทองแล้วค่ะเพื่อนๆ สามสิบเก้าสี่สิบแล้วเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง ถ้าร้านมันจะดีกว่า ถ้าอย่างนี้ก็ต้องปั่นกินเร็ว คนก็มาดูเยอะนะที่ YouTube แต่ยอดวิวมันไม่ขึ้นโอเคเพื่อนๆ แต่คุณมาดูเยอะ คิดว่างั้น บางคนก็ส่งฉันก็ดูหมดนะฉันดูหมด YouTube โอเค เพจนั่นเพจนี่ดูหมด เป็นความชอบส่วนตัวคิดว่าไม่เกี่ยวกับใครหรอก แล้วแต่ละคน บางคน เดี๋ยวจังรูปร่างหน้าตาเรา เราต้องมั่นใจว่าเราสวยถ้างั้นเราจะมีผัวเราตลก คนคือบวก เวลาเจอด่าเจอบุลลี่นะคะเขาพูดอะไรก็เฉยไป เราก็ ต้องคิดว่าเราสวย เรามั่นใจ คิดว่าเราแบบ เราอาจจะดูดีกว่าเขาก็ได้ถ้าเขาด่าเราอย่างเงี้ยเราพยายามคิดบวก เราก็ไม่ต้องเก็บมาคิดใส่ใจหรอก มันไม่มีใครโดนบูลลี่แล้วตายหรอกมันก็มี สำหรับคนที่แบบ ใช่ไหมบางคน โอ๊ยไปล้างมา ติดคออีกแล้วกินอาหาร ฉันเป็นมีแต่แบบว่าติดคอนะเพื่อนๆกินเร็วไม่ได้โอเคเพราะว่ามันแก่แล้วอะตลก เดี๋ยวกินน้ำก่อน ไปล้างคอมาตะกี้นี่ กระเป๋าฉันเปิดฉันยังไม่ได้ดูเลยนะว่าทำไมกระเป๋าเปิด เผื่อไม่ได้เลย มีคนมีคนอยากรู้ว่าในกระเป๋าฉันมันมีอะไร โอ้โหร้อนมาก เผ็ดแล้วก็มาเจอนี้คิดดูเอาแล้วกันกาแฟ ฉันหิวมาก คงจะหยุดก่อนแล้วล่ะเพื่อนๆเพราะฉันไม่กินละฉันกลัวติดคอ น่ะ ชิ้นเล็กๆก็ต้องเคี้ยวให้ละเอียดเลย อยากกินสุดๆมันชอบติดผนังเพดานเหรอครับเพื่อนๆโอเค ติดผนังเพดาน อย่างเงี้ย มันก็แบบ ไฟเราก็ไม่มีใช่ไหม มันยาก ตรงนี้ คำสุดท้ายฉันจะพอละ อื เกิดเพื่อนๆไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ See you next clip. โอเค สำหรับวันนี้แค่นี้นะคะหมดแล้ว เพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดี อ่ะเดี๋ยวก่อน จะบอกว่า ถ้าใคร บูลลี่เราอะไรอย่างเงี้ย เราก็ ไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจหรอก ถ้าเราไปคิดมากเขาก็จะเป็นแบบว่าคือคือคนที่แบบเขาไม่ปกติมาถึงที่เขาบูลลี่เรา เขาก็จะคิดว่าอ้าวอีนี่มันแบบเอ้ยมันโกรธว่ะเราด่ามันแล้วมันแบบว่ามันแซบมันโกรธว่ะอะไรเงี้ยคือไม่ต้องโกรธคือไม่ใส่ใจ เราก็ทำวันของเราให้ดีที่สุดเขาจะเป็นไงเรื่องของเขา คือไม่ต้องไปแบบ ประมาณว่า โอ้ยร้อน เออเนี่ยเขาว่าเรานะเขาว่าเราอ้วนเขาว่าเรามืดเขาว่าเราอะไรอย่างเงี้ย เขาว่าเราดำผิวฉันจริงๆไม่ได้ดำหรอกค่ะเพื่อนๆอันนี้จะพูดเดี๋ยว ผิวฉันจริงๆไม่ได้ดำนะคะนะก็ให้ดูนะคะไม่ได้ดำ ถ้าอันนี้ก็คือมันย้อนแสงเฉยโอเคนี่คือย้อนแสงแต่ว่าอันนี้ก็คือผิวผิวจริงๆนะคะเนี่ย ฉันตาปากสีออกม่วงๆวันนี้ นี่นะคะคือผิวจริงๆโอเค นี่คือผิวจริงค่ะ ไม่ได้ดำนะคะแต่ว่าถ่ายย้อนแสงเฉยโอเคบางคนบอกว่าอ่ะทำไมดำมากอะไรอย่างงี้ไม่ได้ดำค่ะเพื่อนๆนี่ดู ไม่ได้ดำมากค่ะผิวคือย้อนแสง ถ้าบางคนนะคะเขาแบบว่าเออจะคิดว่าเออ คือบูลลี่อะไรเงี้ยไม่ต้องไปใส่ใจหรอกค่ะเพื่อนๆความจริงมันก็คือความจริงเนาะคือ เราไม่น่าจะดำ <laughs> เราไม่น่าจะดำแต่บางคนที่ว่าเราเขาอาจจะ ผิวคล้ำกว่าเราก็ได้โอเคเพื่อนๆนั่นก็เป็นเรื่องของเขา ประมาณนี้เนาะอุ้ยจานเค้ก ยังไม่ได้เก็บ โอเคนะเพื่อนๆก็แค่นี้นะคะคือคิดบวกใครจะว่าไงก็เป็นเรื่องของเขาเนาะ เราดู YouTube เราดูอะไรอย่างนี้ก็เป็นเรื่องของเราเป็นสิทธิ์ของเราไม่เกี่ยวเขาโอเค คือว่าคนละชีวิตก็ไม่ได้เกี่ยวกันอยู่แล้วโอเคเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะวันนี้ทาตานะคะ แค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดี